สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ความฮาลันนะคะ ตอนนี้ เรามาอยู่ที่น้ำตกนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกตรงนี้นะคะ ชื่อว่าน้ำตก Steindalsfossen นะคะ Steindals เป็น waterfall ค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังเดินมาจากที่จอดรถนะคะ ไปที่น้ำตกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ เพราะว่าน้ำตกตรงนี้นะคะ สามารถเดินไปข้างหลังม่านน้ำตกได้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงสวยมากเลยค่ะ วันนี้อากาศก็เย็นๆครึ้มๆนะคะ มีเมฆ ซะส่วนใหญ่ไม่มีแดดนะคะ Steindalsfossen Souvenir นะคะอันนี้เป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะ ที่ตั้งอยู่ข้างๆน้ำตกตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้เรามาถึงตรงตีนน้ำตกกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเข้าหน้าร้อนนะคะ น้ำยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังมีฝนอยู่ลงมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ ช็อปก็ไม่เปิดนะคะ คนก็เลยไม่เยอะด้วย แต่ก็มีนักท่องเที่ยวประปรายนะคะ ที่มาเดินชมน้ำตกอันนี้นะคะ เราสามารถเดินขึ้นไปข้างบนตรงนู้นนะคะ ข้างบนหลังม่านน้ำตกนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูค่ะว่าสวยขนาดไหน ตรงนี้สวยมากเลย แล้วก็หนาวด้วย เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะว่าเป็นไง ทางขึ้นนะคะ ก็จะเป็นลาดตรงทางขึ้นทางเดินง่ายๆให้อย่างนี้เลยนะคะ แต่สมัยก่อนนะคะ ตรงเนี้ยที่มาอยู่นอร์เวย์ใหม่ๆนะคะ ตอนนั้นมาเที่ยว เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว มาเที่ยวแล้วก็เพื่อนพามาเที่ยวที่นี่นะคะ ครั้งแรกทางเดินยังไม่เป็นอย่างนี้นะคะ ทางเดินยังเป็นแบบเป็นขี้โคลนอะ เป็นอะไรที่แบบทรมานเหมือนกันเวลาเดินขึ้น ถ้าฝนตกก็จะแฉะนิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้ถือว่า โอเคแล้ว สวยแล้ว นี่ค่ะถึงตรงเป็นม่านแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดู ข้างบนเนี้ย เหมือนแบบมังกรพ่นน้ำอ่ะทุกคน สวยอ่ะ ตรงนี้ตอนนี้อยู่ตรงม่านน้ำตกนะคะ ตรงนู้นนะคะ มันจะเป็นที่แบบจุดชมวิว point อะไรอย่างเงี้ย สามารถเห็นเมืองฝั่งทางโนแฮมซุนตรงนี้ได้ไกลๆนะคะ แต่ว่าก็มีคนนั่งอยู่ก็เลยไม่เข้าไปดีกว่าเนาะ เราป้องกันด้วยเดี๋ยวเป็นติดโควิดอีก เดี๋ยวยุ่งยาก เวลาทุกคนเครียดคิดมากเหนื่อยเรื่องงานมา เวลามาเจอเสียงน้ำตก เจอเสียงแม่น้ำไหลอะไรอย่างเงี้ย มันก็ผ่อนคลายได้อีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับตัว ของจูนเองก็คือ ชอบที่จะเที่ยวขับรถไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ไปแบบในที่ที่แบบว่าตัวเองไม่เคยไปหรือ อาจจะไปในที่ที่แบบ ไปมาแล้วแต่ว่าอยากไปอีกคือต้องมาอีกแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็มันก็ผ่อนคลาย จิตใจผ่อนคลายร่างกายแล้วก็วันจันทร์ถึงศุกร์ก็มีแรงไปสู้งานต่ออีกนะคะ ตอนนี้จูนกำลังขับรถกลับจากเอชเซนะคะกำลังจะไปที่เบอร์เกนบ้านเรานะ